ตัวอย่างมาแค่วงจรเดียวคือวงจรหัวฉีดน้ำมัน คือกล่อง อี ซี ยู ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งให้ฉีดใช่ไหมครับ นี่จะจะเป็นตัวสั่งให้หัวฉีดทำงานนะครับโดยอาศัยข้อมูลจากนี้ ซึ่งมันมีอยู่ในรถอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีอยู่ในรถยนต์อยู่แล้วพวกนี้ แต่ว่าพอเราจะ พอเราจะเลียนแบบสัญญาณการฉีด ระบบแก๊สรถยนต์เนี่ย แบบหัวฉีดเขาเอาเลียนแบบสัญญาณการฉีดของน้ำมัน นะครับเข้าไปที่กล่อง อี ซี ยู เสร็จแล้วกล่อง อี ซี ยู ก็จะส่งสัญญาณไปฉีดแก๊สนะครับเสร็จแล้วเนี่ยกระบวนการมันมีอยู่ข้างในเนี่ย นะครับว่าสมมติเขาจะนับเป็น เวลายกหัวฉีดเขานับเป็น millisec ก็คือมิลลิวินาทีนะครับสมมติมีค่าตัวเลขมากหัวฉีดน้ำมันก็จะฉีดมาก มีค่าตัวเลขน้อยน้ำมันก็จะฉีดน้อยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับทีนี้พอเราได้ระยะเวลาไปปุ๊บก็เอาไปขยายสัญญาณสมมติ ฉีดน้ำมัน สองจุดห้า millisec นะครับก็จะกล่อง อี ซี ยู แก๊สก็จะไปขยายสัญญาณตามโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราจะไปจูนต่อไปนี้ นะครับอาจจะขยายเป็น สามจุดหก millisec อย่างเงี้ย ก็คือปริมาณที่เราจะต้องไปฉีดแก๊สมันมากกว่าใช่ไหมครับเพื่อให้เครื่องยนต์สามารถที่จะ ทำงานได้นะครับเพราะแก๊สคุณค่าของแก๊สมันมีน้อยกว่า นะครับ เงื่อนไขต่างๆก็ยังคงเป็นไปตามนี้อยู่ เพียงแค่เราไปตัดสัญญาณที่ปลายทางหรือที่ output แล้วไปขยายสัญญาณเท่านั้นเอง นะครับดังนั้นนี่ช่างทั่วไปจึงสามารถทำได้ทีนี้ จุดแตกต่างระหว่างแก๊สแต่ละยี่ห้อก็คือความเร็วในการตอบสนอง ความละเอียดในการจูนในการปรับแต่งนะครับวันนี้เราจะเรียนสอง สองเรื่องก็คือของของ เอ จี กับของ Versus ซึ่งเราก็มีเพียงเท่านี้ <laughs> เราไม่มียี่ห้ออื่นส่วน เอ ซี มันอยู่ใน Altis นะครับถ้าวันไหนได้ขับมาเดี๋ยวจะเสียบให้ดู นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะฉายวงจร อุปกรณ์พื้นฐานนี่มีใครจะถามไหม มีคำถามไหม
ขวา
มีคำถามไหม
รีเลย์สอง สองหน้าสัมผัสเนี่ยอยู่ในกล่องเลย
อยู่ในกล่อง อี ซี ยู แก๊ส คือถ้าเราถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ใช้แก๊ส contact ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองจะต่อกันอยู่แล้ว นะครับคือมันก็จะทำงานตามเรื่องตามราวมันก็คือ standby มาเลย ถ้าเราไม่ใช้แก๊สก็ไม่เห็นต้องไปประมวลผลที่กล่อง อี ซี ยู แก๊สใช่ไหมครับ
ครับ
เพียงแค่ให้มันวนกลับมานะครับแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้าเราจะใช้แก๊สเราก็ต้องเอาไปผ่านกระบวนการแก๊สก่อน อี ซี ยู แก๊สก่อน พูดง่ายๆเป็นพวกที่เรียนระบบ control จะรู้ นะครับพวกเรียนวิศวะ control วิศวะการควบคุมอาจจะรู้พวกนี้พวกวิศวะควบคุมอ่ะเอาไปทำนะครับคือเอาสัญญาณมาแล้วเอาเข้าไปขยายสัญญาณในนี้แล้วก็ส่งสัญญาณ output ออกไปให้อุปกรณ์อื่นทำงานเลียนแบบ นะครับแล้วก็ทำงานแทนกัน
แล้วแล้วที่มันขยายมาแล้วมันชดเชยยังครับ
ชดเชยก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขอะไรบ้างหนึ่งก็คือชดเชยแล้วเนี่ยเครื่อง เดินเบาได้ไหมเครื่องเร่งขึ้นไหมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่ง
อ่า input ใน อี ซี ยู ของเครื่องกับแก๊สเหมือนกันไหมครับ
input หมายถึง
หมายถึง input ที่อยู่ใน อี ซี ยู ของทั้งสองตัวนี่เหมือนกันไหมครับ
อ๋อแก๊สไม่ได้ใช้อะไรเลย เอาสัญญาณการฉีด input เลย สัญญาณการฉีดของน้ำมันอ่ะ input เข้าไปเลย นะครับแล้วก็ output ออกมาเป็นหัวฉีดแก๊สไปเลย แต่ว่า สาเหตุที่มันมีสายเยอะๆเพราะว่า อี ซี ยู แก๊สก็จะสร้างเงื่อนไขของตัวเองขึ้นมาด้วยเหมือนกัน มีอะไรบ้าง อุณหภูมิ ก็คือถ้าอุณหภูมิไม่ถึงแก๊สก็จะไม่ทำงานใช่ไหมครับ เวลา เวลาแล้วก็ รอบ อ่าก็พื้นฐานโดยมีเท่านี้นะครับทีนี้ลักษณะการเปิดวงจรของแก๊สเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้สวิตช์มันจะต่อแบบอนุกรมกัน
ต้องผ่านหมดนะ
ต้องผ่านหมด อย่างเช่นเวลาก่อน อุณหภูมิทีหลัง อุณหภูมิเสร็จก็รอบ แล้วก็จะมีปุ่ม standby อันนี้ คุมควบคุมด้วยมือ
ได้ได้
อันนี้อันนี้เป็นเงื่อนไขการเปิดวงจรแก๊ส ตามแรกคือสตาร์ทเครื่องเสร็จนะต้องเป็นน้ำมันก่อนถูกไหม น้ำมันก่อนเสร็จแล้วเวลาถึง standby เวลา นะครับ ถ้าเวลาถึงแล้วอุณหภูมิยังไม่ถึงเร่งให้ตายก็เป็นไง
ไม่ขึ้น
สวิตช์ไม่ต่อนะครับก็รออุณหภูมิก่อนอุณหภูมิก็ขึ้นอยู่กับการโปรแกรมเดี๋ยวเราจะคีย์ข้อมูลเข้าไปว่าจะเอากี่องศา นะครับซึ่งมันสามารถตั้งได้นะครับเสร็จแล้วพออุณหภูมิถึงปุ๊บถ้าเราปล่อยให้เดินเบาอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่เปลี่ยนเป็นแก๊สเหมือนกันเพราะเงื่อนไขไม่ถึงนะครับดังนั้นก็ลองให้รอบรอบอาจจะเอา หนึ่งพันสี่ร้อย รอบหรือ หนึ่งพันสองร้อย รอบก็ได้ นะครับพอครบวงจรปุ๊บแก๊สก็จะทำงาน นะครับแบบนี้หรือถ้าเราจะใช้วิธีการสั่งการด้วยมือหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะครับในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานอยู่เรากดด้วยมือก็ได้หรือมันก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊สเป็นน้ำมันเอง หรือสั่งจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะครับกดเวลาเราเติมแก๊สเราก็ปรับได้ โอเคนะเดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์แก๊สในรูป มีใครจะสอบถามไหม ในไอชีทที่ถ่ายเอกสารเห็นเนี่ย ถ่ายมากี่แผ่นพี่พอกันไหมฮะ
สิบแผ่น
สิบแผ่นนะแผ่นละขวดแล้วกัน แบ่งกัน ไอ้ไอ้นี่เป็นคอนเซ็ปต์นะที่ผมถ่ายให้ เลยพอพูดถึงแผ่นละขวดปุ๊บไม่กล้าเอาเลย แซวเล่นนะครับ
จบแล้ว
ใส่ต่อไปก็ได้
สิบแผ่นพอไหม